แต่ เปิดเพลงฟังนะครับ
สามารถเปลี่ยนได้ในตอนนี้เลยนะฮะที่บริษัททุกสาขาครับส่วนใครที่อยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะสามารถแวะไปที่แฟนเพจได้ครับที่
อากาศมันร้อนเลย
I Love Loretta
โอ้
www.facebook.com/
โหมันจะติดบ้าติดบอแล้วก็สั่นยึกยักยึกยัก
ส่วนนี้ก็หมดเวลาของบอสลงแล้วนะฮะขอบคุณทุกท่าน
โอ้โห
นะฮะที่รวมกันอยู่
โอ้โห
ซีซั่นแอปพลิเคชันแคปชั่นบอกทราบชื่อทางบ้านแล้วก็วิทยุ
มันจะสั่นอะไรขนาดนั้น
เจอกับบอสได้ใหม่นะฮะในวันพรุ่งนี้เวลาเดิมครับ บ่าย 2 โมงจนถึง 5 โมงเย็น
ใครปาดหน้ามาเห็นหมดละงานนี้
ก่อนที่เราจะไปฟังเพลง
อ้าไม่ได้เลี้ยวสักทีตู
ด้วยกับทางด้านของน้ำจิ้มเจเล็ก
มอไซค์ปาดนะขับเหยียบแม่งเลยเนี่ยโอ้ยรถจักรยานเนาะ
จิ้มเจเล็กครับ
นี่คือภารกิจไปรับหลานนะครับ
ง่ายๆเลย
ภารกิจนี้ต้องฟันฝ่าอุปสรรครถติดอย่างมากมาย
จิ้มอาหาร
ซึ่งผมเกลียดมากไอโรงเรียนอาเวมาริอาเนี่ยครับ
ด้วยรสชาติอร่อยถูกใจสไตล์
โรงเรียนอาเวมาริอาเป็นโรงเรียนที่ มันไม่ค่อยจะมีที่จอดรถแล้วมันเป็นโรงเรียนพวกลูกคนรวยด้วยครับพอดีว่ามัน คือ พ่อแม่ผู้ปกครองเขาเอารถยนต์ไปรับนักเรียนกันทุกคนเลยมันก็เลยเกิดปัญหารถติดในการไปรับหลานครับ แหมจะเอามอไซค์ออกมากลัวหลานไม่ขึ้นมาด้วย เอ้ย
สั่นแล้วก็ชอบแล้วก็เป็นสุดทั่วไปนะ น้ำจิ้มเจเล็กครับ
โอ้โอ้โอ้เอา ว่าโรงเรียนอ้าว มันอุปสรรครถมันเยอะโอ้โหยังไม่พอนี่ติดปึ้มบละฮือ ผมละเกียจโรงเรียนอาเวมาริอาที่สุดในโลกเลยครับโอ้ย stop ไปก่อน แน่จะเข้าโรงเรียนทั้งทีผมก็รอเป็นชั่วโมง อ้าวดีมีตำรวจบอกโอ้ยเข้าได้แล้วอ่ะโอ้ยเย็ดเค เอาละทีนี้การรับหลานก็ต้องจอดรอตรงนี้นะครับ
ช่วงนี้ครับทิ้งท้ายกันด้วยหนึ่ง
ซึ่งมันผิดกฎหมายแน่ต้องจอดข้างหน้าครับ
วันนี้ขอให้มีความสุขกับ
ผมต้องจอดรอตรงนี้ครับ เสียบเข้าไปแล้วซึ่งรถมัน ใหญ่ มันไม่เสถียรกันแล้วผมจะชนตูดในคันหน้าหรือเปล่าก็ไม่รู้จะถอย โอ้ย